คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงเหมือนเดิมนะ V5 นะกับช่วงเวลานี้ 10:24 นาทีนะกำไรจากตะกี้ลุงยังไม่ได้เอาออกทีนะ อยากจะมาบอกว่า Lucky Time มาเว้ยเกมฟินิกเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาจัดต่อเลยนะ ตอนนี้ 16,000นะ ขออีกสัก 4,000 อยากออกกลมๆ 20,000 ไม่รู้จะทำได้ไหมนะ กับ Lucky Time รอบเช้าวันนี้มีเกมฟินิกมาด้วยนะ เพิ่มอัตราการจ่ายอัตราชนะนะ เอาเป็นว่าลุงขอมาหา 4,000 จาก 16,000 เนี่ยจะลองดูว่าออกได้ไหมนะกับ ทุน 16,000 มาขอขยับก่อน หนึ่งอย่างคอยดูนะว่าจะทำได้ไม่ได้มันเพิ่มอัตราการจ่ายแต่มันไม่ได้การันตีนะว่ามันจะแตก แต่ถ้ามา Lucky Time เกมสายปั่นวันเสาร์แบบนี้ด้วย ทุน 16,000 กำไร 4,000 ไม่น่าจะยากนะลุงว่าน่าจะได้ แต่ขอเล่นเป็นจังหวะนะคือลุงจะไล่ bet เดี๋ยวค่อยไปรวบตรง bet ที่2กับ bet ที่3ขอสตาร์ทจาก bet 50ลองดู บางคนอ่ะเห็นว่าเป็นทุน 16,000 แล้วต้องเอากำไร1เท่านะไม่ต้องไปคิดแบบนั้นนะ ลุงใช้ทุนตั้งแต่เช้าวันนี้ 10,000 บาทแล้วก็บวกมาตอนนี้ 6,000 แต่เดี๋ยวตอนจบไม่รู้ว่าจะยังไงนะเพราะว่าตอนนี้ลุงก็เล่นตามจังหวะแล้วก็เล่นตาม Lucky Time มา แต่กำไรอ่ะลุงมองแค่ 4,000 นะอยากออก 20,000 ไม่รู้จะได้ไหม ถามว่าทำไมไม่กด bet 100 bet 200ตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะเคยลองดูแล้วมีความรู้สึกว่ายังไงก็ต้องเล่นไล่ bet ไปก่อนว่ะเล่นกับเวลาสักหน่อยนะ มาถึงอย่าพยายามรีบซื้อนะอาจจะลงไปถึงหมื่นนะเดี๋ยว แต่เดี๋ยวพอจังหวะมันกลับมาดี ลองดูว่าลุงคิดถูกไหมนะยิ่งเป็นวันเสาร์แบบนี้ด้วย 16,000 bet 50ตอนนี้หวังว่าจะไม่ต่ำกว่า 14,000 นะจบ10หมุนนี้ มีการจ่ายกลับมามั่งเว้ย สี่ไข่สี่ไข่อยู่นั่นแหละ ดอกนี้200ทำไมทองกูกระจัดกระจายจังเลยวะ 14,000หายไปประมาณ 2,000 ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะไม่ใช่ธรรมดานะอ่ะกระโดด bet 100หน่อย กระโดด bet 100ขอ30หมุน 3,000 บาทยังอยู่ในกำไรกับทุนเมื่อเช้าอยู่ เดี๋ยว bet ต่อไปนี่ว่าจะเล่น bet อะไรเดี๋ยวขอดูการคำนวณรอบนี้ก่อน แต่ตอนนี้หวังว่าแม่งจะกลับมาสัก จะกลับมา 14,000 ได้ก่อนนะ bet ร้อยอ่ะ อยากเห็นกลับมา 14,000 มากกว่าเห็นเข้าข้างในก่อนนะ ข้างในอยากให้เข้า bet ต่อไปมากกว่า ไม่เชื่อหรอกว่าจะไม่มีก้อนโตเลยรอบนี้ สี่ฟองสี่ฟองอยู่นั่นแหละ โอ้โห bet ร้อยเงียบสงบดีแท้รอบนี้ เวลา lucky time ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะ 10:28 นี่มันอยู่กลางๆนะ นี่ดอกนี้มา 1,200 อะกลับมาหน่อย ก็เหมือนที่บอกแหละมันไม่ได้การันตีว่ามันจะแตก 100% นะแต่อย่างน้อยๆอ่ะเอามาเป็นตัวเลือกเล่นได้นะอ่ะขอเป็น70ก่อนสัก30แล้วเดี๋ยวค่อยกระโดดกัน ขอดึงเวลาอีกนิดนึง รู้สึกว่าเวลามันเพิ่งจะ 3-4 นาทีเอง มันยังไม่น่าจะใช่ช่วงเวลาที่ต้องดุกับมันนะ เมื่อกี้ก็หวังว่า bet ร้อยแม่งจะพาดึงกลับได้มั่งนะสรุปไม่ดึงกลับเลย มีแววได้กลับมาเริ่มตรงทุนกันเว้ย 10,000 บาท หนักกว่า bet ร้อยอีกตอนนี้เงียบสงบเงียบสงัดเลย70กู ตอนนี้ทองยังไม่เห็นสักแถวนะ นี่มาแล้ว70แม่งต้องให้ทักก่อนกว่าจะมานะ มาถูกด้วยมาช่วง bet ที่3นะแต่แม่ง bet ที่3กูดันลงมาเป็น70แม่แถวแรกขาดทองคูณ2มา ยังขาดอยู่คูณ3มา เอ้ยคำนวณมึงต้องมาแล้วแหละ4มา โอ้โหคำนวณไม่มา5มา แม่งมากี่โมงเนี่ย6มา มากี่โมงมึง7มา มากี่โมง8มา9มา ไอ้เหี้ย กลับมาหน่อยเว้ยคูณ10แล้วตอนนี้แน่ทองไม่ติดสักอันหนึ่ง เยี่ยมจะไม่โอ้โห231ติดทองมาคูณ12 1,260โผล่มาหน่อยหนึ่ง มาไม้สุดท้ายเนี่ยนะ1,260สนุกแล้วมึง1,491แม่งกว่าจะมาหมุนสุดท้าย1,491ไอ้ โผล่มาสักนิดนึงยังดีกลับมา 12,000 กำไรกูอยู่ตรง 12,000 เพิ่งทักว่าแม่งแทบจะไม่มีคำนวณเลยมึงก็โผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะทองแต่ รู้ว่ามันได้น้อยไปว่ะ ครับมาเดชคัมภีร์เทวดา560แหมไอ้ไม้นั่นสีแดงแดงอ่ะเขาเรียกตัวอะไรก็ไม่รู้นะ 12,000 ตีว่า 13,000 หายไปแล้ว 3,000 บาทนะมาเรามาเล่นความสนุกกันที่เบ็ด200ดีกว่า200ขอ30หมุนรอบนี้ต้องมีอะไรแล้วแหละ ป๊าบแม่ง4ฟอง วายเชื่อมาหูยตัวคิวหยกไปไหน ลงมาต่ำกว่าทุนแน่แต่ลองดูว่ามันจะติดอะไรมั่งนะ22หมุน แม่งเคเบาวิว โอ้ยกลับมาอยู่ทุนแล้วตอนนี้ 10,000 ละ มากลับมา200มา200 4อันแน่เชียว ต่ำกว่าทุนแล้วต่ำกว่าทุนแล้วทองกลับมา 3,000 12,000 โอ้โหมาจ่าย 3,000 แม่งยังไม่เป็นก้อนโตอีกนะ จะได้ก้อนโตยังไงวะเกมนี้ ลงมาต่อ ขึ้นไปรอบเดียวแล้วก็พาลงมาอีกละ ครับ ครับ แม่งขึ้นแล้วต้องลงหน่อย120ไป120ขอ30หมุนเทอร์โบไป ขอเร่งหน่อยขอเร่งนิดนึง อยากเห็นตุ้มเดียว5ฟองอ่ะ โอ้โห3ฟอง2ฟอง3 2ไม่เท่าไหร่แต่คำนวณหายตอนนี้ ยังไม่ติด156งานหยาบแล้วกูตอนนี้งานหยาบโคตร4ฟองโอ้โหไป ขึ้น200กลับที่เดิมกลับที่เดิม200ปิดเทอร์โบ30หมุน ลุ้นกันรอบนี้ แม่งเอ้ย 6,000 บวก 6,000 ดีๆแม่งจะเอา5เอาจะเอา 10,000 ให้ได้ จะเอา 10,000 ให้ได้ลองดูที่ว่า lucky time กับจังหวะนรกจะมีบ้างไหม3ฟองไม่ติด เคมา เมื่อกี้ก็ได้จังหวะนรกนะก่อนหน้านี้ที่ชนะมาเคมา อย่างโหลงมาอย่างละฟองนะตอนนี้ แม่งเอ้ยดูมันจ่ายกันดิทองมา3โอ้โห300 บาทเองเหรอวะเบาวิว อุ้ยใจคอแม่งไม่มีธงมีแถมมีตื่นเต้นให้เลยดอกนี้มา 1,000 สักหน่อยดีวะ เอ้ยทองจ่ายน้อยกว่าตัวแดงนี้เหรอวะเดี๋ยวขอแวบไปดูหน่อย กูก็นึกว่าทองจะเหมือนเกมอื่นที่แพงกูก็ลุ้นทองอยู่สักพักเลยนะ แพงสุดเป็น ก็ทองนี่ว่าแต่สามัญทำไมโอ้มันเมื่อกี้ตัวแดงมาเยอะกว่า อุ้ยน่ากลัวแบบนี้แม่งจะรอดไหมนี่อีก30หมุน ไป กลับมาสัก 7,000 ก่อนโอ้โห4อัน3 3 3 2 3โอ้โหไม่เข้าสักรอบเลยเว้ย3 ฟองมาเต็มมากลับมาหน่อยหนึ่ง 2,400แหมตัวอักษร ก้อนโตโอ้ยกว่าจะมาให้ชื่นใจสักรอบหนึ่งนะ 6,400 กลับมาหน่อยหนึ่ง เอาหน่อยไว้ไปต่อไปต่อ โอ้ทองมาเยอะติดวายมาช่วยด้วย ป๊าบอีกรอบหนึ่ง พาเข้าข้างใน4 ฟองเรียบร้อย 8,200 มีลุ้นมีลุ้นเว้ย ไปลุ้นกันว่าจะพารอดไม่รอดโอ้โหกว่าจะมาแม่ง หมุนหนึ่งไม่ติดคูณ2ต้องมาแล้วมั้ง4 ฟองไม่ได้เพิ่มคูณ3มา3 ฟองไม่ได้เพิ่ม7หมุนคูณ5มาแล้วรอบแรกคูณ5 900ใส่กลับมา ป๊าบทองใส่กลับมา 1,800คูณ7ยัง5หมุน4หมุน ปึ๊บทองมาโอ้โหดอกนี้ไงล่ะไงล่ะมาติด lucky จนได้นะเอาดิยาวไปลูก โอ้โหกว่ามึงจะมานี่กูต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจ 12,000 นะตามเป้าที่ตั้งไว้เลยนะแล้วก็มาตามจังหวะโอ้โหแต่แอบเหนื่อยแอบลุ้นเยอะเหมือนกันนะ3หมุน เอาอีกสักรอบที่ขอคำนวณอีกสักชุดหนึ่งคูณ10แล้วตอนนี้แม่3 ฟอง1หมุน ขอคำนวณรอบหนึ่งก่อนเว้ยสักนิดหนึ่งแม่ไม่ได้เว้ย มาถูกจังหวะติดมาครั้งหนึ่งรอดเลย 14,700 นะก็ต้องเป็น lucky time ที่พามานะวันเสาร์แบบนี้แม่งออกได้หมื่นเก่งกันเว้ยช่วงนี้ลุงดวงมามากนะบอกตรงๆเลยว่าดวงแบบสุดยอดเลยตอนนี้ โอเค ออกไปที่ตอนแรกเข้ามา 16,000 22,000 ออกไป 4,000 6,000 ออกไปเกมละ 6,000 ถือว่าแม่งดวงดีจัดช่วงนี้นะแล้วก็จังหวะด้วยไม่มีนรกมากนะจังหวะแบบนี้ก็เก็บไปก่อนโอเคลุงขอออกที่ 22,000 นะเอาเป็นว่าใครอยากมา แม่งมันต้องลุ้นหลายอย่างอะถ้าเกิดจะวัดกันจริงๆมันก็ต้องอาศัยดวงด้วยแหละนะก็ต้องบอกกันตรงๆว่าดวงมีผลมากนะสำหรับการเล่นนะแต่ถ้าเกิดจะให้เลือกเสาร์อาทิตย์นะขออยากเชียร์ เกมสายปั่นให้เยอะกว่านะอย่าไปพยายามซื้อเลยบางทีซื้อแล้วหัวร้อนง่ายแล้ววันเสาร์อาทิตย์ตาการจ่ายค่อนข้างยากฝากดวงกับ Lucky Time ให้ด้วยก็ดีนะคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะจะเข้ากลุ่มมาดู Lucky Time แบบนี้ก็โอเคไปละวันนี้บ๊ายบาย